โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Apex Legends กันนะครับ คือผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ Apex คือช่วงนี้ต้องพัก พับ จี Metro ไปหน่อยนะ คือผมเล่นทีไรก็เจอแต่โปรก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
ฉันเป็น Jump Master
เกมนี้นี่ให้เพื่อนโดดดีกว่า เหมือนจะกระตุกนิดนึงนะ คือ พับ จี นี่ผมต้องพักชั่วคราวแล้วแหละ เพราะว่าเล่น Metro ทีไรเจอโปรทุกที บั๊กก็เยอะด้วยช่วงนี้ ถึงมันจะแก้ไอ้บั๊กอะไรนะ บั๊กซ่อมเกาะใช่ปะที่แก้อะโอเค เรามาอยู่ใน Apex กันนะ เดี๋ยวพูดเรื่อง พับ จี เยอะ เดี๋ยวก็กลับไปเล่นอีก อุ้ย โอ้โห ติดหัวนิดนึง โอเค ไม่เป็นไร ขอหน่อยครับ ขอปืนหน่อย ขอปืนดีๆดิ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
โอเค ได้เกาะก็ถือดีวะ เมืองนี้ก็ถือว่าเดือดอยู่นะ มีคนปะวะ อุ้ย มันได้ยินเสียงเท้าปะแป๊บนึง อืม ขอปืนหน่อย
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
โอเคก็ถือว่าได้อยู่นะ ปืน นี้
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
ปืนนี้ก็ผมชอบอยู่นะ ปืนนี้ คือมันยิงง่ายดี ปืนนี้ผมคิดว่าเหมาะกับระยะกลางนะ มือใหม่นี่เล่นได้เลย
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่มีคนยิงมาที่ฉัน
ถ้าใครเล่นพับจีมา ถือว่าเล่นง่ายนะปืนนี้ โอ้โห มันจะมีคนว่ะ แป๊บนึงนะ ขอของก่อน ไปช่วยเพื่อนแป๊บ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไหนเพื่อนกำลังไป มีเพื่อนเราเปล่าวะข้างหน้า อุ้ยเสียงเท้าเสียงเท้า ใครใคร อุ้ยอืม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 ไม่โดน
กำลังยิงต่อสู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กำลังถูกยิงใส่น็อกศัตรูแล้ว
โอเคสวย ขอ execute หน่อยละกัน
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เอาไปสักป้าบไหมเล่าฮะ
มีคนยิงมาที่ฉัน
อุ้ยอุ้ยอืมมันจะมีว่ะ มีคนหนึ่งเหรอ
กำลัง
ฉันกำลัง
ได้ดิได้ดิ
กำลังถูกยิงใส่
โอเคสวย
กำลัง reload
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
reload แป๊บ เฮ้ย ข้างในมีคนหนึ่งอือหือ มองทะลุละกู ปูปอเนี่ย อืม โอเคสวย จัดการไปสามคน
กำลัง reload น็อกศัตรูแล้วสองสาม
ตีหนึ่งเป็น top killer แล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ไม่รู้ผมชอบติดเขาว่า God Killer นะ
กำลัง reload
อะไรนะ top killer God อะไรล่ะ โอเค ไอ้นี่มีกุญแจห้องลับ
ยิงบอทขนพัสดุแล้วบอกเพื่อนคุณด้วย
อุ้ยยิงเร็วไปว่ะ
ทานพลังแห่งการมองเห็น
แม่งเอ้ย
ฉันมีกุญแจห้องนิรภัยตรงนี้นะถ้าคุณอยากจะถือมัน
ว่าจะรอให้มันสีเป็นสีทองแต่ว่าปืนลั่นไปก่อนละ
เดาซิเด็กๆว่าเรื่องอะไรมีกุญแจห้องนิรภัยฉันกำลังชาร์จเกราะ
โทษโทษโทษ ขอฮิวยาแป๊บ เกมนี้นี่ผม ผมว่าผมชอบบู๊มากกว่านะ คือสายซุ่มนี่ไม่ค่อยไหวสำหรับเกมนี้ผมคิดว่า
กำลัง reload
เพราะว่าเกาะมันต้องพัฒนาไง ต้องสร้าง damage เรื่อยๆ มันจะได้พัฒนาเร็วๆ ผมก็เลยไม่ค่อยจะชอบหลบเท่าไหร่
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
แต่แรงสูงๆนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ขอฟาร์มของก่อน คือสำหรับ Apex นี่ผมไม่รู้ว่ามีใครเล่นหรือเปล่านะ ถ้าใครเล่นก็แอดมาได้นะ เดี๋ยวจะลองดูว่าจะมีเวลาเล่นหรือเปล่า ก็อาจจะ stream อยู่แหละแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ คือทำงานตลอดเลย พับ จี Metro ก็ไม่ค่อยได้เข้าเล่นเลย
ที่ตรงนี้
เดี๋ยวดูก่อนว่า Apex นี่จะมีคนสนใจดูหรือเปล่านะ
พบเป้าหมาย
อืม ข้างในมีคนว่ะ
กำลังยิงต่อ
ไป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 ช่วยเพื่อนก่อน
กำลัง
มีของปะวะ โอเคไปไป
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉันกำลังเจอศัตรูที่นี่
อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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  ใจเย็นเอาเหยื่อล่อไป
กำลังถูกยิงใส่
อืม อือหือ โอ้โห ตรงนี้นึง
รู้แล้ว
มีคนยิง
โอ้โห หมดแม็ก กว่าจะล้ม execute ไป
skill ultimate ของฉัน
เอาไปอีกหนึ่งป้าบไหมเล่าฮะ โอเค สวย เก็บของแป๊บ
มือ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไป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 ช่วยเพื่อนก่อน
ศัตรู
เพื่อนบวกกันอยู่นะ
กำลังถูกยิงใส่
ใจเย็นนะเพื่อน อืม มาละมาละ
มีคนยิงมาที่
ไหนวะ
กำลัง reload
มันจะอยู่ฝั่งนั้นนะ
วง safe zone กำลังขยับ
ใช่ปะ
มีอันตรายอยู่ใกล้
โอเคเพื่อนแป๊บนึง
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้วฉันได้กลิ่นชัยชนะเลยละ
ใจเย็น อุ้ย อือหืออื้อหือกระตุกว่ะ
กลิ่นเหมือนเออเฮ้ยนั่นมันกลิ่น
กำลังชาร์จเกราะอยู่
มี care package กำลังส่งมา
ทำไมรู้สึกกระตุกนิดนึงวะเนี่ย
มี care package กำลังลงมา
อัดคลิปปุ๊บกระตุกปั๊บเลย เล่นปกติไม่ค่อยกระตุกนะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ snipe เหรอ ขอยืม snipe แป๊บนึงนะ อ่า ทิ้งกระสุนลูกทองไป
กำลัง reload
ไปดู airdrop หน่อยดี ไม่รู้ว่า airdrop มีอะไรนะ มีของหรือเปล่า airdrop เนี่ย อย่างน้อยก็ขอของดีๆอ่ะ ไหนดูซิมีของน่าสนใจหรือเปล่า
ดูแผนที่ด้วยเรากระจายกันห่างเกินไป
โอเคกล่องพยาบาล
เครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาแล้ว
กับอ่าพันท้ายปะ โอ้โอเคเลย snipe เนี่ย ถือว่าดีอยู่ อันนี้เขาเรียก snipe อะไรนะ Barrett ปะ ใช่เขาเรียกว่า Barrett หรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ ผมจะเรียกว่า Barrett แล้วกันนะ คือมันเหมือน Barrett ไง ผมเล่น Exot มาเยอะ มีใครรู้เปล่าว่า Exot เกมอะไรเนี่ย เด็กสมัยใหม่นี่ไม่น่าจะรู้มั้ง Exot อ่ะ ใครรู้จักปะ ถ้าใครรู้จักเกม Exot ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมจะได้รู้ว่ามีใครเคยเล่นบ้าง Exot เนี่ย จะว่าไปแล้วก็คิดถึง Exot เหมือนกันนะ
อาจมีอะไรดีๆอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้ว่าตอนนี้นี่ยังมีคนเล่นหรือเปล่า
ตะกัว
แป๊บนึงนะเพื่อน ขอเปิดห้องลับแป๊บนึง
กำลังปล่อยระเบิดควัน
อุตส่าห์ได้กุญแจมาไม่เปิดก็เสียใจแย่เลย
อาวุธหนักเข้าประจำที่ยิงเพื่อผลลัพธ์กำลังชาร์จเกราะอยู่
ได้ปะ
เปิดห้องนิรภัยแล้วมีใครอยากมาไหม
เร็วๆ อืม โอเคเกาะม่วง เกาะม่วงดีสุดละ ผมคิดว่างั้นนะ สำหรับตอนนี้
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
ส่วนเกาะแดงนี่ค่อยไปยิงคนเอา
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
โอ้โหเพื่อนโดนอ่ะแป๊บนึงนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวไป
ไปลูกที่สอง
ใจเย็น อย่าเพิ่งล้มกันนะ อืม ร่างแยกผมติดกำแพงเฉยเลย
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ไม่เป็นไร แป๊บนึงเพื่อน ใจเย็น อย่าเพิ่งดาว รีบวิ่งสุดแล้วเนี่ย เร็ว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  ขอของแป๊บนึง
มีคนยิงมาที่ฉันกำลังรักษาบาดแผลอยู่
อ่า เหมือนจะเงียบแล้วนะไม่รู้ว่าเพื่อนยิงตายกันหมดยัง
กำลังสู้กับศัตรู กำลังมีคนยิงมาที่ฉัน
ยังยังยัง กดผิด
ไปหลอกเหยื่อเลย
อุตส่าห์ว่ากด
เล็งโดนเป้าหมาย
กระโดดนะ
ถูกน็อกอีกรายแล้ว
คนคนคน ดาวแล้วนี่หว่า อืม ไหนวะ อุ้ย ข้างบน ข้างบน เจอแล้วเจอแล้ว
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
เอาปาเลตดิ หนึ่งนัด ไม่โดน ติดเหล็ก นัดที่สอง
กำลังยิงต่อสู้กำลังโจมตีถูกโจมตีมีอีกทีมอยู่ยืนยันการสังหารแล้ว
มาวะ ไม่มาวะ มันรู้อะ อุ้ยฝั่งนู้นมีคน เอาไปหนึ่งนัด
ตรงที่ศัตรูแล้ว
อือหือ ดาวเลยเหรอ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เกินปุยมุย โอเค เจาะเกาะไป
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆเป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้วยืนยันการสังหารแล้ว
เอ้ย ตรงนั้นตอนนั้น โอเคให้ไม่เห็นแล้ววะ
กำลัง reload
โอเคดาวแล้ว
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
น่าเพื่อนน่าจะยิงดาวแล้ว ไหนวะ
กำลังกินลูก
เอาไปหนึ่งนัดเกาะแตกอือ
อยู่ตรงหน้าศัตรูแล้ว
กำจัดศัตรูแล้ว
หือสวย เอาไปหนึ่งนัดโอเค
รายแล้ว
ศัตรูมากมายมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
สวยด็อกน็อกด้วย กูจะด็อกละ อือหือ เร็วไป เธอไหมไป
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม
โดนปะนะ
ศัตรูแล้ว
โอเค
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน
โดนอยู่โดนอยู่สวย
มีคนยิงมาที่ฉันมีหลายทีมโจมตี
แป๊บแป๊บ อุ้ย ทางขึ้นทางไหนวะ โอเค ขึ้นทางนี้
กำลังพักรักษาตัว
อ้าวมีใครแซ่เธอไหมวะ
การเราเจออีกทีมตรงหน้าสังหารศัตรูแล้ว
อุ้ยเดี๋ยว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 
ใช้เหยื่อล่อหลบหนีแล้วเจอพวกผู้ร้ายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นอันตีแล้วครู
มีกระบอกรถแรง
ใครมันมาเข้าหลังเนี่ย
จงชื่อฉันถูก
โอเคสวย
กำลัง reload
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
อือหือไม่ดาวอุ้ย เดี๋ยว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 ขอหลบหน่อย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
อืม
กำลังถูกยิงใส่
อือหือ หมดแม็ก
คนยิงมาที่ฉัน
โดนนิดเดียว
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉันเจอศัตรู
จะตายแล้วจะตายแล้ว เกาะมันแตกแล้ว
คุณโดนหลอกแล้ว
ไปเหยื่อล่อ
ศัตรูน็อกแล้วเป้าหมายหลายรายถูกน็อกแล้ว
โอเคสวยอย่างนั้นล่ะ
เหลือศัตรูแค่สองทีม
ทั้งทีมถูก
เหมือนมัน
ฉัน
กำจัดแล้ว
จะยิงเหยื่อล่อผม
ชอบจริง
ฉันชอบสิ่ง
นะเมื่อกี้
กำลังสแกนพื้นที่
ที่เห็น
ๆมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
หมดยังวะ น่าจะยังนะ ในบ้านนี่ ใช่ปะ
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะ
หรือว่าเพื่อนยิงตายหมดแล้ววะ
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆ
อืม เหมือนจะเงียบว่ะ เพื่อนน่าจะยิงตายหมดแล้วมั้ง เก็บของแป๊บนึง
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
ชาร์จเกราะของฉัน
ไม่มีอะไรดีๆเลย
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ปืนไอ้ดอกนี่ไม่รู้ว่ากระสุนมันเอามาจากไหนนะ
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
คือยิงหมดแล้วมันหมดเลยไง
ที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ต้องได้ทิ้งอ่ะ
safe zone
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
ตอนนี้ผมฆ่าไปเจ็ดคิวละ
เราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้วฉันได้กลิ่นชัยชนะเลยละ
เหมือนจะเหลือแค่สามทีมสุดท้ายนะ
กลิ่นเหมือน skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
วิกดผิดกดผิด อุตส่าห์ว่าจะกดกระโดด กระโดดไป เหยื่อล่อ มันไม่วิ่งต่ออ่ะ ถ้าเราหยุดคือมันก็หยุดด้วยนะ
กำลัง reload
อืม คนไปไหนหมดวะ ในเมืองปะวะ ดูดิ
skill ultimate พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง
เผื่อวิ่งวิ่งไปแล้วเจออย่างไรเงี้ย บาเลตสอนเลย คือ Barrett นี่เป็นปืนที่ ที่ยีอะไรล่ะกู เป็นปืนที่ดีใช้ได้เลยนะ
กำลัง reload
มันต้องหาจากไอ้ดอปไง คือปืนมันยิงโคตรแรงเลยอะ เกาะแดงนี่โดนไปสองนัดก็เกือบตายละ ถ้าโดนสัตว์สามนัดจังๆนี่คือดาวแน่นอนอะ ผมเคยโดนอยู่ เกาะม่วงมั้ง ยิงนัดเดียวเกาะหายเลย ก็สุดอะไรบินข้ามหัววะ อ๋อ ข้ามหัวพี่อะน้อง ข้าม รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง ขอสีทอง สีทอง ทองดิ โอเคสวย
ดีจัง ยิงบอทคนพัสดุแล้ว
ดูดิว่ามีอะไรตกปะวะ กำลังวิ่งไป ตอนนี้ไม่รู้ว่าอีกสองทีมมันอยู่ไหนนะ ไม่รู้ว่าในเมืองหรืออยู่ฝั่งไหนอะ โอเค ถือว่าดีอยู่ในหมวก หมวกนี่ไม่รู้มันพัฒนายังไงอะ ส่วนมากก็เก็บเอา ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงมันถึงจะพัฒนานะ เพราะว่าเรายิงสร้าง damage เราก็พัฒนาแค่เกราะไง
กำลังสแกนพื้นที่
ยืนโล่งๆตรงนี้ละ มีใครเอา Barrett สอยหัวกูปะเนี่ย
ไปหลอกเหยื่อเลย
วิ่งติดหินเฉยเลย พวกมันหายไปไหนกันหมดว่าอีกสองทีมเนี่ย อุตส่าห์วิ่งหาแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยติดติดติด อยู่ไหนเนาะ อุ้ยเจอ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  ตัวหนึ่ง
กำลัง
เอาหัวนี่เน้นเกาะแตก เห็นปะเกาะม่วงคือแตกเลยนะ
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
นัดสองล้มแน่นอน สวย เอาไปอีกนัดไหมล่ะ ติดเฉยเลย ฝั่งนู้นดีกว่า
กำลัง reload
ไปมั้งนะ
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
โอเคปะ เหยื่อล่อ เอาเหยื่อล่อไปก่อน แล้วก็กด copy copy ตัวเอง ให้พวกเขายิงเหยื่อล่อเราก่อนนะ
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน จงเชื่อในมหาเทพ
อืม ข้างบนนู้นว่ะ ใช่ปะ แป๊บนึงแป๊บนึง
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ขอซ้ำตอนนี้ก่อน โอเค ปล่อยก่อนแล้วกัน เหยื่อล่อมีใครยิงเปล่าวะ วิ่งไปไกลขนาดนั้น
กำลังชาร์จเกราะ
ชาร์จแป๊บนึง ลืมดูเกาะตัวเองตลอดเลย คือเกมนี้นี่ต้องดูเกาะกับเลือดตัวเองตลอดเลยนะ
พบเป้าหมาย
คือมันไม่มีจอบอกให้ไง จอแบบจอแดงอะไรเงี้ย
สังหารรายใหม่แล้วพวกเขาอวดดีเกินไปหลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ไหนกันวะ
มีฟีนิกซ์คิดตรงนี้
อุ๊ยอุ๊ยเจอเจอเจอ
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
อืม อื้อหือหลังปอไม่ไหวเสียด
เลือด อีกทีมกำลังมาทางนี้
กูยิงผิดเฉยเลย
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
โอเคตัวนั้นตัวนั้นอืมอื้อหือ ตก
ฉันถูกยิง
ไม่เป็นไร เอาไป เกือบตายละ โอเค อ่า
กำลัง reload
ขอก่อนแล้วกัน ไหนวะ ตัวไหนตัวจริง ตัวนี้อืมโอเคสวย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉัน
ดาวไปหนึ่ง
ศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ศัตรูหลอกพวกเขาด้วยเหยื่อ
เอาเหยื่อล่อไป
พบศัตรู เราถูกรุม มีหลายทีมโจมตี
ก๊อปปี้แล้วก็วิ่งไป
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
โอเคข้างบน ข้างบน อืมอืม
กำลัง reload
โดนนัดเดียว สองนัด
ด้วย
เกินไปไหม
กำลัง reload
เกินไปไหม
คำเตือน
เกินไปไหม สวย
เราอยู่ในวงเส้น
โอเค
ต้องการความช่วยเหลือ
อุ๊ยเดี๋ยว ตัวนัดเดียวเลย โห ลืมดูเลือดตัวเอง
มี care
ถูก
แม่
package
น็อกดาวน์
งเอ้ย
กำลังส่งมา
ต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อย
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเลือดตัวเองเหลือเท่าไหร่
กำลังกินลูกตะกัว
ตัวนัดเดียวร่วงเลย เพื่อน
ต้องการความช่วยเหลือ
โอ้โหเพื่อนกู สู้ๆเพื่อน
กำลัง reload
เหลือนิดเดียว
ดูคลิป
กำลัง
ไหวปะนะ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
เอาไปลูกที่สอง
โอเคเหมือนจะไหวมั้งนะ ซุ่มหน่อย ซุ่มหน่อย
อดทนไว้ฉันมาช่วยคุณแล้ว
โอเค สวย สวยเลยสวยเลย บัตรหาแป๊บนึงนะ
ใช่ คุณเป็นคนที่วิเศษมากขอบคุณนะ
ขอฮิวเลือดแป๊บ อ๋อ เจ็บแสบ ที่สุดท้ายเปล่าเนี่ย
ที่
เฮ้ยเดี๋ยว ระเบิด ใครมันวางระเบิดตรงนี้ วิ่ง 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 อืม โอ้โหเพิ่งเติมไปเมื่อกี้
อีกทีมกำลังมาทางนี้
หายแล้วเลือดตู
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
อ๋อเจ็บ
safe zone
เอาไงดีวะ โอเค เอาร่างปลอมไปก่อนแล้วกัน
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ไปรอมัน
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
อุ้ย เห็นแล้ววะ มันวิ่งอยู่อะ
คุณโดนหลอกแล้ว
ยิง
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
ยิงร่างปลอมไหม โอเค ได้ ได้ดิ
กำลัง reload
อืมกล่องม่วงว่ะ ไม่เป็นไร น่าจะไหวมั้ง น่าจะไหวมั้ง โอเคสวย
น็อกศัตรูแล้ว
สวย สวยสวย
มีราดมานี่เพื่อช่วยแล้ว
สวย ซุปเพื่อนแป๊บนึง เพื่อนลุกมาเพื่อน มาช่วยกันก่อน
ช่วยฉันกลับมา
บัตรฮาว โทษที ช่วยไม่ได้
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
อุ้ยอือโอเคมาวะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห ไอ้นี่กอแดง อุ้ย
กำลังส่งเหยื่อล่อ
เอาไปเหยื่อล่อ
กำลัง reload
ไหนวะ ไหนวะ
ศัตรูแล้ว
อืม อื้อหือ สวยเพื่อน
วง safe zone อยู่ใกล้ๆ
เมื่อกี้นึกว่ามันอยู่ข้างใน อุตส่าห์วางเหยื่อล่อไปฝั่งนู้น อ่า โคตรตึง โคตรมันเลยเกมนี้ คือเกมมันมาใหม่ด้วยไง ค่าไป สิบเอ็ด คิว โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าคนเขาจะชอบหรือเปล่านะสำหรับเกม Apex Legends เกมมันเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ด้วยไง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกัน